ทำอะไรคะเนี่ย
มาขอพรวันเกิดค่ะ เราจะรุ่งเรืองเราต้องขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
อ๋อ โอเค เข้าไป อ่ะ เพลง
พี่หม่ำค่ะมาขอพรวันเกิด
เออไปเรื่อยๆงานหลายๆได้หลายเด้อแทนมาเรื่อยๆงานหลายๆสุขภาพแข็งแรงไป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 
อีหยังค่ะ
ทุกที่เอาละ
วันเกิดตุ๊กกี้เอ่อเมื่อวานนี้วันที่ไหนนะ
สิบห้า
สิบห้ามีนาคมนะก็เราไม่ได้จัดอะไรเพราะว่าเราอยู่ในช่วงที่ว่าต้องห่างๆกัน
อ่า
นะก็ขอให้น้องมีความสุขความเจริญเอ่องานการเงินทองไหลมาเทมาแข็งแรงสุขภาพ มั่นคงด้วยอนาคต
Happy Birthday to you สำหรับน้อง สุดที่รักนะน้องตุ๊กกี้ก็ วันนี้เป็นวันเกิด เมื่อวานเป็นวันเกิด
ค่ะ
อ่าวันนี้มารายการก็เลยมาเจอกัน ก็ขอให้ มีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตในครอบครัว
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงหนึ่งต้องสุขภาพแข็งแรง มีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่สุขภาพไม่แข็งแรงมันก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเอาสุขภาพแข็งแรงไปก่อน
สาธุครับ
เดี๋ยวงานมันตามมา สุขภาพดีงานก็มี สุขภาพดีงานก็มีงานปังๆ มีคนรักเยอะๆ
สาธุครับ
ขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไป Happy Birthday
สา ธุ you.
to
เฮ้ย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  สามช่า Channel จุ๊บจุ๊บ